ครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผมใช้รับเงินนะครับ ก็เป็นบัญชีกรุงเทพนะครับ ยอดเงินที่ผมได้รับมาก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่เก้า สตางค์นะครับ ซึ่งเขาหักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมถอนมาแล้วนะครับผมทั้งหมด
Okay.
แปด ครั้งนะครับ ก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมถอนครั้งละ ห้า ดอลลาร์นะครับ ห้า ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่าเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดนะครับ ในการถอนแต่ละครั้งเนี่ยค่าเงินบาทไทยนะครับจะไม่เท่ากันทุกรายการนะครับผมเพราะว่าค่าเงินมันขึ้นลงตลอดเวลานะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมได้รับก็คือนี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่เก้า สตางค์นะครับ เงินก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปนี้ก็ถือว่ายังจ่ายเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของบัญชีธนาคารด้วยสำหรับการถอนเงินเนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร แอปนี้หลายคนน่าจะได้ลองเล่นกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ในส่วนของการถอนเงินว่าแอปมันยังจ่ายอยู่นะครับ จะได้มีกำลังใจในการเล่นต่อนะครับผม สำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Buzzbreak นะครับ หรือว่าแอปอ่านข่าวนั่นเอง หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมสามารถถอนได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าการถอนเงินเนี่ยเราจะถอนได้ต่อเมื่อก็เงินเข้าบัญชีมาแล้วนะครับ ถ้าเราถอนออกไปเราก็ต้องรอให้เงินเข้ามาก่อนถึงเราจะสามารถทำการถอนเงินได้อีกครั้งหนึ่ง การถอนเงินนะครับผมมีอยู่สองประเภทให้เราเลือกถอนก็คือมี True Money Wallet แล้วก็ธนาคาร ในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับผมคะแนนที่ใช้ก็อยู่ที่ สามพัน คะแนนนะครับอถอน ระดับกลางนะครับอยู่ที่ สองจุด เก้าแปด สตางค์นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ สาม บาทนะครับคะแนนที่ใช้ก็ หนึ่งหมื่น คะแนน ถอนสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับคะแนนที่ใช้ก็คือ ห้าหมื่น คะแนนนะครับดูตรงนี้นะ ในส่วนของ True Money Wallet สำหรับใครที่ มันไม่สามารถถอนได้นะครับมันขึ้นว่าไม่สามารถถอนได้ก็ให้เราติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่แอดมินแอปนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถช่วยแก้ไขอะไรได้ตรงนี้เนี่ยต้องให้ทางแอปเขาแก้ไขนะครับผมถ้าใครถอนได้ก็สามารถถอนได้เลยนะครับขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทเท่านั้นในส่วนของ True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับในส่วนของธนาคารเนี่ยผมถอนผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผม ถอนผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับวิธีการถอนเนี่ยผมก็สอนไปแล้วนะก็ไปหาดูได้ในช่องนะครับวิธีการกรอกวิธีการเลือกบัญชีธนาคารทำอย่างไรนะครับก็ลองทำดูได้ นะครับผมตอนนี้ผมสามารถถอนได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะกดถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายในสี่ภายใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนะครับ เขาจะทำการจ่ายเงินมาให้นะ นี่นะครับ วันที่ถอนก็คือวันที่เจ็ดนะครับผม วันที่เจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ ห้าดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับผม การชำระเงินนะครับ จะเข้าไม่เกินวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ เวลา ห้าโมง ยี่สิบเก้านาทีนะครับผม ก็ประมาณ เจ็ด วันทำการนะครับ อ่า ประมาณ เจ็ด วันทำการนะ ก็รอเงินเข้านะครับ ถ้าเงินเข้ามาแล้วเราถึงจะทำการถอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับแอปนี้นะครับ เป็นการดูข่าวสะสมคะแนนนะครับ หลายคนน่าจะรู้วิธีการใช้งานไปแล้ว ในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ย มันก็มี สอง วิธีก็คือใช้ Facebook แล้วก็อีเมลในการสมัครนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ วิธีการสมัครก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายคนรู้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แอปนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ เป็นการดูข่าวสะสมคะแนนนะครับ ในส่วนของข่าวเนี่ยจะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ก็คือตรงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นคำว่าบ้านนะ กดเข้ามานะครับ ข่าวเนี่ยเราสามารถเลือกดูข่าวไหนก็ได้นะครับ ผมกดเข้าไปที่ข่าวนะครับ แล้วเราก็ดูตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ ตรงรูปสมุดเนี่ย มันจะมีขีดสีดำวิ่งอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนเลยนะครับ เหมือนกับแอป Cassin นะ นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะ โอเค เลื่อนจนกว่าขีดมันจะเต็มหลอดนะครับ โอเค เลื่อนลงมาสุดนะครับ ถึงจะได้รับคะแนนนะ นะครับ ได้รับ สามสิบ คะแนนนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า หนึ่ง วันเนี่ย มันจะดูได้กี่ข่าวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อัปเดตในส่วนของการดูนะครับ สำหรับใครที่รู้ข้อมูลก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อแชร์ข้อมูลให้กับท่านอื่นๆที่เขายังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถมาเก็บคะแนนในการดูข่าวได้ในทุกวัน นะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ในหน้าแรกที่เราออกจากข่าวมานะครับ มันจะมีกล่องของขวัญตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับผม ผมย้อนกลับไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ กล่องของขวัญตรงนี้นะครับ กล่องของขวัญตรงนี้ก็ได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับ กดเข้าไป เราจะได้รับ สิบ คะแนน นะครับผม นี่ สิบ คะแนน นะครับ ในหน้านี้เราจะได้รับ สิบ คะแนนนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปในข่าวเราจะได้รับ สามสิบ คะแนนนะครับผม เราก็เลื่อนไปนะครับ รวมเป็น สี่สิบ คะแนนแล้ว รอให้ขีดมันเต็มนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขีดก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผม กดซ้ำอีกเราก็ได้รับอีกสิบคะแนนแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยก็สามารถทำคะแนนได้เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของหน้าวิดีโอก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กดเข้าไปที่ กล่องของขวัญนะครับ ผมไม่อยากเปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะ เดี๋ยวอาจจะโดนลิขสิทธิ์เขานะครับ ผมเลยไม่อยากเปิดนะครับผม ก็ให้เราลองเข้าไปทำดู นะครับ มาดูที่กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญตรงหน้านี้นะครับผม หลายคนถามนะครับว่า การติดต่อแอดมินหรือว่า เจ้าของแอปเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะครับ วิธีการทำนะ ตรงนี้นะครับก็มีภารกิจนะครับให้เราทำนะครับ ก็สามารถเข้าไปทำได้ ให้เรากดมาตรงรูปกระเป๋านะครับ ตรงกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของชื่อผู้ใช้งานก็คือชื่อ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็คะแนน จำนวนการถอนเงินนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะ คะแนนของผมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คะแนนวันนี้นะครับที่ผมได้รับก็คือ เจ็ดหมื่น คะแนนนะครับ ยอดเงินที่ทำการถอนออกก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ถามนะครับ การติดต่อแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่แอปเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมีในส่วนของการติดต่ออยู่นะครับ ผมจะมี ไลน์ หรือว่า เพจ Facebook เนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติคะแนนของเรานะครับ เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของยอดเงินที่เขาจ่ายเข้ามาในส่วนของบัญชีธนาคารให้ดูแล้วกัน นะครับผม เอาโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผมใช้รับเงินนะครับ ก็เป็นบัญชีกรุงเทพนะครับ ยอดเงินที่ผมได้รับมาก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่เก้า สตางค์นะครับ ซึ่งเขาหักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผมหักไป ที่ สามสิบ บาทนะครับสำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การหักเงินค่าธรรมเนียมเนี่ยหักเยอะมากนะครับ สามสิบ บาทเลยนะครับ ผมได้ทำการคำนวณดูแล้วจากยอดเงินที่ถอนในแอปเนี่ย แล้วพอเงินเข้าบัญชีเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็หักลบดูนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อประกอบให้ดูว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเราจะเสียกี่บาทนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแอปนี้ยังจ่ายอยู่นะครับผม แล้วก็ยังสามารถทำได้นะครับ ใครที่บอกว่าถอนไม่ได้เนี่ยก็ลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับ เพราะว่าเป็นเพราะอะไรคุณกรอกเลขที่บัญชีผิดหรือเปล่า หรือว่าเบอร์ wallet ผิดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ซึ่งผมก็ถอนได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับใครที่สมัครแล้วก็ฝากโค้ดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะกรอกโค้ดเนี่ยก็ดูโค้ดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ